ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ผมนายแว่นลงทุนเช่นเคยนะ ก็วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เงินปันผลนะเงินปันผลอีกแล้วนะ ก็เป็นการปันผลเรียกว่าปันผลในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือปีละ สิบแปด ล้านนะครับ แล้วก็คิดเป็นต่อเดือนก็ประมาณสัก หนึ่ง ล้าน กว่าบาทนะหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะ แต่ว่าก่อนจะไปดูตรงนั้นเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะ กดผิดนิดนึง โอเค ดูตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้นะครับเป็นหน้าเพจของนายแว่นลงทุนนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจจะเป็นสมาชิกนะ ก็กดจอยตรงนี้ เนี่ยก็จะมีเดือนละห้าสิบนะครับ ก็มีเลี้ยงกาแฟแก้วเล็กแก้วใหญ่ ซึ่งถามว่าก็เหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ ซึ่งสามารถ มาเป็นสมาชิกกันได้ ซึ่งก็จะมีวิดีโอที่เรียกว่าสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะ อ่า member only อย่างองุ่นอะไรเงี้ยนะสองอันนี้เป็นวิดีโอที่เผยแพร่ทั่วไปนะ จะมีแบบ member กับแบบทั่วไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูเรื่องของเรากันต่อเนาะ ก็ปันผลนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะปันผลนะครับ ปีละ สิบแปด ล้านนะครับ เดือนละ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ปีละ สิบแปด ล้าน เดือนละ หนึ่งจุดห้า ล้านนะ ก็เป็นพอร์ตของใคร <laughs> นะ มาดูเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ของคุณโจนะครับ พี่โจลูกอีสานนะครับ คุณโจเนี่ยก็ลงทุนมาตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็ช่วงต้มยำกุ้งเลยนะนะครับ ซึ่งก็นับปีกันเอาเองก็แล้วกันเนาะกว่าจะสะสมมาได้จนถึงขนาดนี้ก็คือที่เอามาให้ดูเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ว่าเฮ้ยการลงทุนหุ้นเนี่ย จริงๆเนี่ยคือมีคนหลายคนบ่นว่า หุ้นไทยไม่ไปไหนนะครับ หุ้นไทยไม่ไปไหน แต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ยังอยู่แน่นอนที่สุด ตราบใดที่ธุรกิจยังทำประกอบกิจการ เขาก็ต้องมีกำไรนะครับ นอกจากว่าเราไปเลือกกิจการที่มันขาดทุนนะ แต่เราก็พยายามเลือกกิจการที่มีกำไร ก็ต้องมีเงินปันผลนะครับ ก็ต้องมีเงินปันผลนะ ซึ่งผมก็กำลังใช้แนวนี้ลงทุนอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเริ่มศึกษาหุ้นต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ศึกษาหุ้นต่างประเทศมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ คล้ายๆว่า อ่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ เพื่อเปิดมุมมองให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า อ่า หุ้นไทยเนี่ยจะเป็นแหล่งสร้างกระแสเงินสดให้ผมก่อนนะ ก็ตอนนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้เงินปันผลสัก อ่า เดือนละล้านก่อนนะ <laughs> เป้า เป้าใหญ่สำหรับผมนะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ถึงนะ แต่ว่าผมตั้งเป้า ผมก็ประกาศเลยแล้วกันว่าตั้งเป้าอยากได้ปันผลสักเดือนละล้านนะ ก็สาธุ <laughs> ขอให้ได้ ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ทีนี้มาดูพอร์ตของพี่โจก่อนนะ พอร์ตของพี่โจเนี่ยก็ปันผลนะครับ เนี่ย รวมนะ ทั้งหมด อ่า สิบเจ็ดจุดเก้า เพราะว่าผมตีเป็น สิบแปด ล้านเลยก็แล้วกันเนาะ สิบแปด ล้านนะ ซึ่งก็ได้เงินปันผลเนี่ยเขาคิดมาให้เรียบร้อยนะ วันละ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท จริงๆพี่โจเขาก็จะลงทุนต่างประเทศด้วย ก็ถ้าถ้าผมทราบก็มีเวียดนามฮ่องกงจีน นะครับ ก็จีนก็คือฮ่องกงนั่นแหละเนาะ นะครับ ซึ่งก็ได้ชั่วโมงละพันกว่าบาทนะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท วิอ่านาทีละสามสิบเอ็ดบาท วินาทีละห้าสิบเอ็ดบาท เป็นไอดอลผมเลยนะผมจะต้องทำให้ได้นะผมจะต้องทำให้ได้ เงินเริ่มต้น แปดหมื่น อ่า แปดแสนกว่าบาท นี่เงินเริ่มต้นที่พี่โจใช้ลงทุน เงินเริ่มต้นของผมจริงๆก็ถ้านับจริงๆที่ลงทุนหุ้นจริงๆก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นะ เจ็ดแปดหมื่น นะ ก็อ่าเนี่ยเป็นไง ทีนี้เรามาดูว่าเออเฮ้ยเขาทำได้ยังไงเนาะก็ผมผมก็ไม่ได้ถามพี่โจตรงๆนะ แต่ว่าผมเอาแบบแนวคิดที่ผมลงทุนแล้วก็ได้เงินปันผลอยู่ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เงินปันผลอยู่อ่าปีละหลักล้านเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็ตั้งเป้าอยากจะได้เดือนละล้าน <laughs> จากปีละหลักล้านเป็นเดือนละล้านนะครับ เพราะตอนนี้เงินปันผลผมก็ยังไม่ถึงแปดหลักต่อปีนะ แต่ว่าได้เป็นหลักล้านกันแล้วกันนะอ่ะทีนี้ผมมาดูว่าแนวคิดคืออะไรนะครับ แนวคิดก็คืออันนี้สำหรับผมสรุปเองนะ อันนี้เราแยกแยะนะ ว่าตรงนี้เป็นความคิดเห็นของผมละนะ ก็คือมองหาหุ้นปันผลในประเทศไทยนะครับ เพื่อผลิตกระแสเงินสด ใช้แนวคิดนี้ก่อนเนาะ ส่วนว่าเราพอได้กระแสเงินสดจากหุ้น สมมุติว่าเราได้สมมุติเล่นๆนะ อย่าอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสนะ เดี๋ยวเขาโอ้ยพี่ผมไม่ได้ขนาดนี้หรอกอ่ะสมมุติเล่นๆ เราได้สักปีละล้าน สมมุติว่าเราแวบเลยเราเราทำงานจนเกษียณเรียบร้อยแล้วแล้วเราได้ปันผลสักปีละล้าน สมมุติเล่นๆเนาะ เพราะเราเราได้ปลูกต้นไม้ไว้นานแล้วไง ต้นไม้มันก็เจริญงอกงามมาวันนี้ไงนะ สมมุตินะ อ่ะเราได้ปีละล้านเนี่ย เราก็เอาปีละล้านเนี่ยค่อยไปลงทุนต่อยอด ซึ่งซึ่งตอนนี้ผมมีแนวคิดว่าจะไปลงทุนในต่างประเทศ กับอีกแนวคิดหนึ่งคือลงทุนในหุ้นไทยนั่นแหละ แต่ว่าเน้นหุ้นวัฏจักรกับหุ้น turnaround นะครับ เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนให้มันเติบโตนะ แต่ว่าผมจะต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อน คือทำเงินปันผลเป็นหลักก่อนนะ เนี่ยมองหาหุ้นปันผลในประเทศไทยเพื่อผลิตกระแสเงินสดนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็นเด้งนะ เอาแค่แบบอย่าลงมากคงที่ยิ่งดี เพราะเราจะสะสมไง หรือว่าลงก็ดีดีใจนะ แต่ว่าอย่าลงเยอะเดี๋ยวเราใจแป้ว <laughs> แต่ว่าขอให้ราคาเหมาะสมเราก็ซื้อมันเข้าไปนะ ตอนนี้มีเยอะแยะเลย เต็มประเทศไทยเลยก็แล้วกันเนาะหุ้นที่แบบราคาเหมาะสม ซื้อแล้วมันอาจจะลงอีกก็ได้ก็ช่างหัวมัน เพราะว่าเราเน้นเงินปันผลเป็นหลักเนาะ แต่ว่าต้องต้องเรียกว่ามีเสถียรภาพพอสมควรเนาะ จากนั้นเนี่ยก็เราต้องดูอุตสาหกรรมที่ลงตัวแล้วนะครับ คู่แข่งคงที่หรือว่าน้อยอ่าก็คืออุตสาหกรรมคงตัวแปลว่าอะไรแปลว่ามันมันแบ่งแบ่งเค้กกันเรียบร้อยแล้วอะนอกจากจะมีผู้เล่นรายใหม่ๆเข้ามาอย่างเครื่องดื่มชูกำลังนี่มันแบ่งเค้กกันไปละ แต่ว่ามีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์นะเราก็ต้องดูให้ดีนะ ซึ่งคู่แข่งคงที่หรือน้อยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่แบบเหมือนกับว่าไม่มีใครอยากจะทำแล้วอ่ะเข้ามาก็เจ็บตัวเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำให้คนที่อยู่สามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดจากการทำธุรกิจได้เรื่อยๆก็ปันผลมันก็เลยสม่ำเสมอมาถึงข้อสุดท้ายทุกปีนะครับปันผลมันก็เลยสม่ำเสมอทุกปีอย่างเงี้ยเราก็เลือกราคาที่เหมาะสมอุตสาหกรรมที่ลงตัว โอกาสที่เราจะติดกับดัก กับดักเงินปันผลเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ยมันก็จะน้อยเคยได้ยินคำว่ากับดักหุ้นปันผลเนาะก็คือซื้อแล้วมันลงไปจนจนอยากจะปันผลไปคืนน่ะ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะโอกาสมันก็จะน้อยลงแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับแต่ว่ามันน้อยลงแล้วเราก็ไม่ต้องคาดหวังว่า อ่าเซ็ตจะขึ้นเยอะแยะอะไรไม่ต้องคาดหวังนะครับเราขอแค่เงินปันผลนะครับแล้วเราก็สร้างต้นไม้ต้นนี้เพื่อที่จะผลิดอกออกผลเป็นเงินปันผลให้เราแล้วเราเอาเงินที่ได้มาฟรีๆจากเงินปันผลเนี่ยถ้าต้นไม้ยังไม่ใหญ่พอเราก็ทบไปนะแต่ถ้าต้นไม้เราเรียกว่าพอจะมีละเราก็เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนแบบ เสี่ยงหน่อยนะเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะประมาณนี้เนาะประมาณนี้แนวคิด อ่าไอ้ภาพนี้เป็นหนังสือนะ เป็นหนังสือล่าสุดนะเขาฝากอุดหนุนด้วยนะครับเปลี่ยนชีวิตด้วยการลงทุนด้วย วี ไอ Habit นะก็มีจำหน่ายตามร้านทั่วไปหรือว่าพิมพ์ออนไลน์ได้เลยหนังสือในแวดลงทุนอะไรก็พิมพ์ไปเลยเนาะโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะถ้าใครฟังถึงตรงนี้ขอให้พบกับอิสรภาพทางการเงินให้ได้แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเพจก็เลี้ยงกาแฟอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะย้อนกลับไปดูได้แล้วหรือไม่ก็ไม่เลี้ยงกาแฟกันก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้กันหรือคอมเมนต์มาขอบคุณเป็นกำลังใจกันนะเราเป็นสุภาพชนพูดจากันดีๆนะครับแล้วก็เราเป็นพันธมิตรกันเป็นเพื่อนกันนะเราอย่าหักหักกันแบบรุนแรงนะอย่าดราม่ากันซะจน เข้าหน้ากันไม่ติดนะเป็นคนไทยเรารักสามัคคีด้วยกันจะดีที่สุดช่วยๆกันอย่ากระแนะกระแหนกันซะจนแบบว่ามันแย่สังคมมันแย่ลงหรือพูดคำหยาบคายลามกทำให้สังคมมันแย่ลงเด็กๆดูอยู่นะครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ